각오해라. 감히 너 따위 귀찮게 죽여주마. 이 정도로는 어림없다. 받아라! <laughs> 재밌어지는데. 너흰 특별히 충분히 가지고 놀다가 죽여줄.
ไอ้บอสตัวนี้นะคือเกมเนี่ยมันบังคับให้เราใช้แต่แผนเบสิกนะฮะ คือแผนเบสิกเนี่ยถามว่าที่คนไม่ค่อยผ่านกันเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อัพแผนเบสิกไว้ถูกไหมฮะ ถ้าถามว่าเราอัพแผนเบสิกไว้เนี่ย เออ คือคุณไม่ต้องอัพเต็มถึงสิบสองหรอกอัพสักประมาณแปด เก้า สิบหรืออะไรเงี้ยคุณก็จะผ่านบอสด่านนี้ง่ายนะวิธีการเล่นจริงคือคุณจะต้องสังเกตที่ปลายดาบของบอสนะว่าปลายดาบของบอสเนี่ยชี้ไปทางไหน พอสมมติว่าปลายดาบของบอสเนี่ยชี้ไปข้างหน้าถูกไหมเราก็ต้องอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหลบข้างๆหรือหลบข้างหลังหรืออะไรเงี้ย เหมือนกับเป็นการเดา skill ล่วงหน้าของบอสนะแต่ถ้าคุณไปดูเทพๆเกาหลีที่เขาเล่นเนี่ยโดยส่วนมากก็คือทุกคนเนี่ยจะเล่นใช้ bug หมด ก็คือบังคับแต่สกอตขยับทีสิบห้าองศาสามสิบองศาอะไรแบบนั้นนะ แต่อย่างที่ผมพูดเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยผมเล่นแนวก็คือ ใช้เขาเรียกว่า อ่าแนวแบบวิ่งรอบบอสเลยผมคิดว่าผมเล่นสักประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้งเนี่ยผมก็คงจะฟลุกผ่านอะไรแบบนี้นะแต่ที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ย มันทีเดียวมันฟลุกผ่านเลย อ่ะซึ่งอันนั้นผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออทำไมมันทีเดียวแล้วฟลุกผ่าน <laughs> ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อัดอะไร อะไรพวกนั้นนะฮะ อืมผมก็ อ่าเลยบอกว่าการเล่นแต่ละแนวมันคุณควรจะเอาเอ่อพวกฮีโร่พวกนี้นะหรือไม่ก็พวกยอนฮีเข้าไปสักคนหนึ่งเพื่อตีรอบลูกน้องนะ แต่อันนี้ผมเล่นก็คือที่ผมเล่นที่ผมผ่านเนี่ยผมใช้ตัวแบบเนี้ยแต่ฐานะไม่ได้ขนาดนี้อันนี้ผมย้อนกลับมาเล่นใหม่นะครับผม แล้วก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมยืมสัตว์เลี้ยง อ่าซึ่งเป็นตัวตัวไหนผมจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะว่าตัวไหนนะผมยืมสัตว์เลี้ยงเข้าไป แล้วผมก็เข้าไปเล่นแล้วผมก็วิ่งรอบบอสนะ อ่า ผมคิดว่าน่าจะประมาณสามครั้งสี่ครั้งผ่านแต่ความจริงเนี่ยคือที่ผมเล่นเนี่ยมันครั้งเดียวมันฟุกผ่านเลย <laughs> นะฮะเนี่ยผมเล่นก็คือผมเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย จะตีก็ตีฮะผมไม่ได้ไม่ได้อะไร เนี่ยผมก็วิ่งรอบบอสไปเรื่อยๆผมคิดว่าเดี๋ยวพอเลือดบอสเหลือประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์ อ่าเจ็ดสิบเปอร์นำหน้าเนี่ยอ่าบอสก็จะปล่อย ulti ครั้งหนึ่ง บอสปล่อย ulti ประมาณสามครั้งเนี่ยมันก็ผ่านอะไรแบบนี้นะ ตายผมก็ไม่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 ได้สนใจนะ เพราะว่าไอ้ที่ผมเล่นเนี่ยผมกะเข้ามาดู loop skill อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันฟุกผ่านไปเลยไง <laughs> ผมก็เลยบอกว่าการเล่นบอสตัวนี้มันเล่นได้หลายแนว ถ้าคุณไปดูเทพเกาหลีที่เขาเล่นกันนะเขาเล่นแบบสกอตนะเอาสกอตไว้ข้างหน้านะ ขยับสกอตเอ่อทีละสิบห้าองศาสามสิบองศาอะไรของเขานะ ขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ เออเขาก็ผ่าน บอสตัวนี้นะ เออบางคนทำสถานะมาแค่แสนเจ็ดแสนแปดเขาก็ผ่านแล้วเพราะว่ามันบั๊ก เหมือนเป็นการที่ว่าเออเขาเดา skill ล่วงหน้าของบอสอะว่าบอสจะปล่อย skill แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผมเนี่ยผมเล่นผมเล่นแนวนี้ ผมเล่นแนวเนี่ยเนี่ยเนี่ย แนววิ่งรอบบอสอย่างเงี้ย ก็คือบอสปล่อย ulti เนี่ยประมาณสามครั้งผมก็ว่าบอสไม่ได้ปล่อย ulti ก็ประมาณสามครั้งเนี่ยผมก็ฟุกผ่านเลยตัวนี้ การที่บางคนเล่นแล้วบอกทำตัวนี้มันยาก เพราะว่าเราไม่ได้อัพแผนเบสิกไง เกมเนี้ยมันบังคับให้คุณอัพแผนเบสิก นะ ผมไม่ผ่านครั้งแรกฐานะทีมอยู่ประมาณสองแสนสี่อะไรเท่านี้เองนะ แล้วบอสหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรยากเลยอ่ะมันคือคุณใช้เอียน มีใช้เมลลิสา มีใช้กีฬาฮาน มีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ยก็คือโคเจสผมเลเวลสี่สี่นี่แหละ เอ่อแล้วก็ใช้คารินนะฮะ แล้วก็ อ่าแนวเนี้ย ผ่านหมดอะใช้ตัวเซมาแล้วก็ปั่น ซึ่งพอเป็นอีวานเนี่ย ก็แน่นอนทุกตัวก็คือใช้เซปั่นลูดี้ ยกเว้นไอ้บอสนก จะต้องใช้กีฬาฮานเข้ามาแทนเช หรือว่ามาแทน อ่าผมเอามาแทนเชนะ ผมผมจำได้ หรือว่าคุณจะเอามาแทนโรดี้แทนใครก็ได้ ไอ้บอสตรงเนี้ย ตัวเนี้ยถามว่าไอ้ที่มันยากคือเราไม่ได้อัพแผนเบสิกมาไงฮะ ถ้าเราอัพแผนเบสิกมาบอสตัวนี้ไม่ยาก อ่าจริงๆนะ แต่แนวทางการเล่นที่ถูกต้องเนี่ยคือคุณจะต้องดูที่ปลายดาบของบอสนะเหมือนเป็นการเดา skill ล่วงหน้าบอสจะมี skill อยู่ประมาณหก skill เจ็ด skill อีก skill หนึ่งส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็น คือถ้าเราอยู่ห่างจากตัวบอสไปบอสถึงจะใช้ skill นั้น นะ อ่า ผมก็ต้องต้องบอกแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่า เทพเทพเกาหลีที่เขาเล่นเนี่ย ส่วนมากเขาบังคับสกอต ใช้ยอนฮีใช้ใครก็ไม่รู้มาตีอะไรแบบนี้นะ อ่ะถามว่าเออทำไมผมมาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าผมส่วนมากผมจะอ่ายืมสัตว์เลี้ยงเพื่อเอาคะแนนมิตรภาพ พอยืมสัตว์เลี้ยงเสร็จปั๊บเนี่ยกดอย่างเงี้ย สังเกตไหมฮะอ่าถ้ากด อ่าพอพอเรากดเข้าไปอ่ะอ่าตรงด่านสุดท้ายนะ อ่าด่านสุดท้ายของแมปหนึ่งเนี่ย มันมันมันจะให้บังคับพีเน่ พีเน่ มันจะให้เราบังคับพีเน่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบังคับพีเน่แล้วก็เดินไปที่อ่าประตู แค่เนี้ย ภารกิจยืมสัตว์เลี้ยงเราก็ อ่าลดลงไปเนี่ย เนี่ยเรายืมใครก็ได้เนี่ย ถูกไหมพอพีเน่เดินออกมาเสร็จปั๊บเด้งไปเด้งมา เราก็ยืมสัตว์เลี้ยงครบไปละหนึ่งตัว <laughs> นะฮะ ไอดีหลักผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันเพราะว่า ยืมสัตว์เลี้ยงห้าครั้งก็ยี่สิบห้าแต้มนะ เนี่ย